สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมี พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง รุ่นนี้น่าจะสร้างตอนเอ่อครบรอบอายุท่าน แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นกล่องเดิมๆครับ สวยสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมไปดูชัดๆ เนี่ยสวยดี ขนาดกำลังกระทัดรัดผู้หญิงห้อยได้ เด็กก็ได้ นะครับ สวยดูง่ายกล่องเดิมนะครับ ราคาไม่แพงที่สำคัญ ท่านใดสนใจก็ดูตามคำอธิบายได้เลยนะครับ คือเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวขยายดูชัดๆอีกที เนี่ยครับ สวยนะครับ พระหนาดี เนี่ยกล่องเดิม ท่านใดสนใจก็ติดต่อ ตามนี้ได้เลยนะครับ ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้นะครับ มี Line มี Facebook <coughs> มีเพจเบอร์โทรนะครับ ทางร้านเราก็รับเช่าพระหลักยอดนิยมเก่าใหม่ ลองส่งรูปมาคุยกันได้ กระเพาะปลาเก่าของเก่าเหล้าเก่านะครับ ลองติดต่อกันเข้ามาดู ขอบคุณมากครับ